สวัสดีค่ะนักเรียน หรรษาภาษาไทยโดยครูสุจ้าวันนี้เราจะมาอ่านบัญชีคำพื้นฐานชุดที่ 4 ต่อกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมอ่านบ่อยๆนะคะ คำที่ 1 ค่ะ ต้นจัน ต้นตาล ต้นไทร ต้นสะเหลา ต้นว่า ตะหนุ ต้มเค็ม ตระหนัก ตรัส ตรากตรำ ตริตรอง ตลอด ตะกละ ตลาด ตวัด ตะกร้า ตะเกียกตะกาย ตะโกน ตะขบ ตะราง ตะวันชาย ตัง ตัวยง ตาชั่ง ตาเต็ง ตามรอย ตาล ตื่นเต้น ตุ้งติ้ง เตรียม เต่าดำ เต่านา เต้าฮวย โต๊ะจีน ถนน ถนอม ถล่ม ถลา ถลากถลำ ถวาย ถวิล ถิ่นฐาน เถอะ ไท้ ทนาย ทบทวน ทยอย ทรงเกาะ ทรงเข้าพระทัยผิด ทรงคว้า ทรงธรรม ทรงนึก ทรงยศ ทรงฤทธิ์ ทรวงอก ทรวดทรง ทรัพย์สิน ทราบ ทรามไว ทราย ทรุดโทรม ทฤษฎี ท่วม ทวยหาญ ทหาร ท่อก๊าซ ท้องฟ้า ทอดพระเนตร ทะนุถนอม ทะเลสาบ ทัศนศึกษา ทาบ ท่าน้ำ ท้ายซอย เท้าไทย ทาวน์เฮาส์ ทำนองเสนาะ ทิม ทิวแถว ทิวทัศน์ ทุกขเวทนา ทุกัง ทุ่งหญ้า ทุ่ม ทูล เทเบิลเทนนิส เทวา เทวี แท็กซี่ แทรก โทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือ ธงชาติ ธนบัตร ธนู ธรรม ธรรมชาติ ธาตุเหล็ก ธารา ธุระ อย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ